วันนี้นะครับทุกคนเราจะจะไปวันคริสต์มาสที่บ้านฟลุ๊คกะล่อนนะครับทุกคน
ไปไป ไป ไป
ไม่เดินแล้วไม่เดิน
ของแตงเบอร์อะไรวะ
อยากได้ของแตงเพราะว่าแตงเป็นซี อี โอรวยแบบเป็นสิบล้านแล้วนะคิดว่าน่าจะเอาของดีมาจับถ้าของไม่ดีก็คงแย่อะใช้เลยใช้เลย
เขาบอกว่าดีมากแต่กล่องไม่ดีแต่ข้างในดีมากเขาเก็บไว้อย่างนี้
มุ่งสู่สามแสน subscribe ฝากกดไลค์แชร์ subscribe Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel ทุกคนครับแป๊บนึงนะ ตอนนี้คือมาอยู่ที่แม็กนะครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคนเราจะจะไป วันคริสต์มาสนะครับผมที่บ้านของฟลุ๊คกะล่อนนะครับทุกคน ซึ่งเขานัดสองทุ่มตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งคิดว่าน่าจะไปทันอยู่นะครับทุกคน แต่ที่เครียดกว่านั้นก็คือดูชุดของฉัน แต่ที่เครียดที่บอกที่เครียดคืออะไร เพราะว่าเขาอะมีธีมมาให้ซึ่งเราไม่ได้อ่านไงเราคิดว่าแบบอ๋อเป็นยุคปีสองพันแล้วชุดเราเป็นปีแบบสองพันดูแบบเข้าใจป่ะปีสองพันสองพัน
เข้าใจ
แต่เขาบอกว่าเป็นธีมแดงขาว แดงขาว แล้วชุดกูแดงขาวไหมเนี่ยไม่มีสีขาวสีแดงเลยซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราผิดธีมอะต้องโดนปรับเท่าไหร่
เค ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท ก็เลยคิดว่าตอนนี้จะเสียห้าร้อยหรือจะห้าร้อยไปซื้อเสื้อดีกว่ากัน เดี๋ยวเราจะลองไปดูก่อนนะคะถ้ามีเวลาเหลือหรือว่าเราเจอไปหาซื้อเสื้อกันใหม่อะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวไปเจอที่บ้านฟลุ๊คซึ่งวันนี้นะครับทุกคนแตงเอาทองมาจับบ้านฟลุ๊คด้วยครับคือเอาทองขับรถก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวมาเจอกัน ทุกคนครับมันแล้วก็ ถึงเรียบร้อยสวัสดีครับ วันนี้มาธีมอะไรครับ
ตีมสีแดง
และนี่ เมื่อไหร่ทำคลิปครับ อ๋อโอเค นี่ของขวัญในวันนี้นะครับไหนจักรยานไม่มีจักรยานเหรอปีเนี้ย
อ๋อวางจักรยาน
อันกลับแล้วนะ
เจอกันนะ
เราเล่นเราเล่น เฮ้ย ชุดเขาสวยว่ะ
มึงเขียนไม่ใช่เหรอก็เสียงปืนนางแม่มึงมาเสือกเหวอปังปังปังกันละมั่งจัก
เสียงปืนดังพวกมึงไม่เสือกเวอร์ปังปังปัง
กะละมังสักผ้าฟังเด้อ
อ่ามาเต้นบ้างให้นี่ นี่ครับทุกคนจะมีของแถมให้ด้วยอุ้ยฮะ นี่นี่
อ๋อก็หาอยู่ว่าบอกใคร
ดียัง
ไม่เดี๋ยวก่อนอันนั้นใครใส่
ยังยัง อุ้ยแม่สวัสดีครับ
ไปแย่งเขาเด็กเขาใส่ทำไม
หลายๆคนไม่รู้ว่าอินโนกจะมีพรีเซนเตอร์คนใหม่นะครับให้ดูเลยดีไหมอ่ะ อ่า และพรีเซนเตอร์ของเราคือเดียนะคะ
สวัส
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ต้าไงบ้างพี่ต้าไงบ้างพี่ต้าไงบ้าง
พี่ลิฟค่ะ
เป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะน้องตังไม่ได้เจอกันนานมากคิดถึงมาก
ใช้อินโนเป็นไงบ้างครับ
ก็ดูสิ เวอร์ปะล่ะเงาอย่าซูมใกล้
เฮ้ย
เดี๋ยวจะขายไม่ดีนะ
ดีไหมชอบไหมครับ
ดีชอบมากคือแบบเนื้อมันแบบมันดีอ่ะแล้วมันล้างออกง่ายมันเลิศดีเอาเป็นว่าเครื่องสำอางอ่ะต่อให้ลงรองพื้นแล้วแป้งผสมรองพื้นก็ล้างออกเพราะนี่เพราะ
มันไม่มันไม่นะเครื่องสำอาง
เพราะนี่เอา มันกินจริงไหมหรอมันคือเจลล้างหน้าที่ดีมากค่ะมันไม่ได้ช่วยเรื่องล้างเครื่องสำอางค่ะมันเลิศเครื่องสำอางอ่ะต่อให้ลงรองพื้นแล้วแป้งผสมรองพื้นก็ล้างออก
ถามหน่อยคำถาม
ว่า
อะไรอะไรที่แบบว่าไม่น่าทำที่สุดเลยในปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่แบบลุงนี้ไม่น่าทำเลยในปีสองพันยี่สิบเอ็ดถ้าเป็นไปได้จะไม่ทำย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ทำ
อันที่สาระหรือว่าเอา
เอาเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
ใช้เงินเกินตัว
เยอะสุดกี่บาท
เออไม่ต้องรู้หรอก
พูดมาเลยหลักอะไรอ่ะกี่หลักกี่หลัก โอเค อะไรที่อยากจะทำในปีสองพันยี่สิบสองที่อยากที่คิดไว้ว่าเป็นเป้าหมายที่จะทำในเป้าหมายแรก
ความมั่นคง
อ่าโอเค ถามมั้นหน่อยถามว่าอะไรที่แบบไม่น่าทำที่สุดในปีสองพันยี่สิบเอ็ดหมายถึงว่าในปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ย
การเลือกตั้ง
อ่ะพวกกับมั้นถามถามหน่อยถาม
ว่า
ถามว่าปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาอะไรที่แบบว่าลุงนี้ไม่น่าทำเลยที่สุด
เลือกตั้ง ไม่เลือกมันอยู่แล้วเฮียไปอยู่
ตัวเอง ไม่ไม่อะไรเรื่องนั้นเรื่องหนึ่ง
ทำไปแล้วไม่น่าทำหรอไม่มีนะเพราะรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เคยผิดพลาดหรืออะไรก็ตามเป็นบทเรียนให้ถึงเราทุกวันนี้ได้
ทำสิ่งนั้น อ่ะพวกมั้นนะ ในปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ ไม่มีเลยเหรอ
ซื้อหมา
ลุงยังไม่น่าซื้อเลยเหรอ
ผิดพลาดพลาดพลาด ไม่น่าซื้อเป็นภาระ
อ๋อเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วอะไรที่จะทำในปีสองพันยี่สิบสองมันอย่างแรกนอกจากซ้ำ
เลิกคบพี่แตง ขุดดินหลังบ้านแล้วก็ฝังเงินเขาจะไม่ฝากธนาคารเดี๋ยวโดนภาษี
หุย
เราจะเก็บเงินสดไว้
แล้วใครอะไรวางไว้ตรงนั้น
ใครโทรมาครับ
ไหน
สัตว์ จะถามว่า <laughs> ในปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาอะไรที่แบบลุงนี้ไม่น่าทำเลยที่สุด
ลุงนี้ไม่น่าทำหรอ
อืม
วันนั้น
ดังดังดัง
หนูนะก็คือวันแรกของปีเลย
อ่ะ คือ
ก็คือไม่น่าเมาแล้วขับ
อุ้ยแสดงว่าเกิดเรื่องเหรอ
ความค่ะเขาโรงพยาบาลค่ะ
ลุงยังไม่น่าเมาแล้วขับเลยอ่ะฝ้าย
วันแรกเหมือนกันจ้ะมันอ่ะไม่น่าเมาแล้วกูเสียเงินกูมาจ่ายตังค์ค่ะสองหมื่นค่ะ
อ่าแล้วพี่เจน
ส่วนฉันนะคะ ไม่น่าเลยก็คือไม่น่าซื้อเหรียญน้อยก็คือแบบต้องซื้อเยอะกว่านี้เพราะตอนนี้มันขึ้นสิ้นปีมันขึ้นเยอะมาก
จริงแล้วอะไรที่จะทำในปีหน้าเป็นอย่างแรกเป้าหมาย
คิดไว้ว่าอาจจะมีแผนเปลี่ยนตัวเองแบบ
อ๋อ
ศัลยกรรมอะไรอย่างนี้
อ๋อ makeover อ่ะฝ้ายคิดหนักนะ
ลดความอ้วนละกัน
ลดความอ้วนซึ่งคิดคิดมากี่ปีแล้ว อ่ะพี่เจอะไร
ส่วนปีหน้าก็น่าจะเป็น
ซื้อเหรียญ
ไม่ไม่ซื้อแล้วพอซื้อไปแล้วปีนี้หมดแล้วตังค์หมดแล้วปีหน้าคงอาจจะไป
<laughs> อ๋อ อ่า อ่ะ
ไปเที่ยวให้เยอะขึ้น
แค่นี้เหรอครับขอบคุณค่ะ ทีมถามหน่อยว่าถ้าเกิดอะไรที่แบบว่าไม่น่าทำที่สุดในปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมารู้งี้ไม่น่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะรู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนเราก็แบบทุกอย่างที่เราทำเหมือนเราคิดแล้วเราตั้งใจแล้วอะ
ทุกอย่างเลยเหรอแล้วในแผนปีหน้าคิดว่าอยากจะทำอะไรเป็นอย่างแรกเป้าหมายแรกเลยที่อยากจะทำ
ไม่เดี๋ยวก่อนคืออะไรมามามาชนคอนเทนต์กันหรอหรือว่าอะไรชนกล้องหรอ
ไม่ ไม่ถามอะไรจะถามอะไรเหรอ
เดี๋ยวนี้สัมภาษณ์หลายคนจะไปถามพระพรหมว่าแบบ
อะไรที่อยากทำที่สุดในปีหน้าเป้าหมายแรก
เที่ยว
เที่ยวเลยจะเที่ยวตลอดเลยเหรอ
ใช่เพราะปีที่ผ่านมาแทบจะไม่ได้เที่ยวเลยเหมือน
คือไม่รับงานแล้วเหรอ
ก็รับด้วยก็ยังรับงานอยู่นะแล้วก็แต่ว่าอยากเที่ยวก่อนแบบช่วงต้นปีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค ขอบคุณครับ อ่าดีอ่ะไม่มีอะไร นี่คือฝอยทองนะครับฝอยทอง อ้วนจังอ่ะ เอา
ยกมือ
เฮ้ย โอ๊ตมาแล้วเมฆมาแล้ว
วันนี้ถึงกี่โมง
พี่มาถึงก่อนเมฆพูดแค่นี้แหละ ในปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาอะไรที่แบบว่ารู้งี้ไม่น่าทำเลยนี่ว่าต้องมี
ลงทีละสามล้านเพราะเรามีเป็นสิบล้านวันเนี้ย
ไม่มีไม่หรอ
เป็นเรื่องที่แบบว่าตัวเองแบบ อยากมีความอยากอยู่แล้วเข้าใจไหม
อ๋อเราก็ทำไปแล้วแล้วปีหน้าอะไรที่จะทำเป็นอย่างแรกที่อยากทำเป็นอย่างแรกที่สุด
ปีหน้าใช่ไหมอยากรวยเงินเยอะๆอยากมีเงิน
แต่ไม่มี
เราจะได้ฟูลซัพพอร์ตบ้างนะ
อยากปังปีหน้าอยากปัง
ฟังอยู่แล้วหรือเปล่า มันกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อันนี้ อะไรอ่ะคืออะไร อะไรอ่ะฟุก
Food support ค่ะขอบคุณร้านต่างๆนะคะเช่นโคตรยามมุมกะเพราข้าวบ้านเพื่อนนะคะกาลเกตชิมชิมมีร้านมีพับบิกอีกเป็นข้าวหน้าเนื้อมีร้านข้าวบ้านเพื่อนอร่อยเวอร์มีร้านมุมกะเพราเป็นร้านกะเพราที่อร่อยสุดในประเทศไทยก็จัดอยู่ที่นี่หมดแล้ว
เช่น อ่า
ไม่มีค่ะไม่
ต่อไปนะครับทุกคนจะเป็นการประกาศผลนะครับ ว่าใครใส่ชุดแล้วดีที่สุด บอกเลยว่าชุดนี้ได้อยู่แล้วอ่ะระหว่างชุดนี้กับชุดกับชุดนี้
แล้วไหนไม่เห็นแต่งเหมือนที่บอก
ใครจะได้ แต่งแต่ว่าแต่คนละสี เป็นธีมแดงขาว แดงขาว
อันนี้เอาที่ชอบจริงๆนะไม่ใช่แบบตอแหลให้กันเองผมหน้าให้
โหจะวะ
จริงๆได้ออกมาโชว์ทีละคนแต่แล้วไม่มีคะแนน
อ่า
ที่
อ่าตอนนี้คือคะแนนเท่ากันสองคนนะครับระหว่างคนนี้กับคนนี้เท่ากัน
ไม่ทำท่าไหน
ได้ยินนัดแน่เลยเหรอ
ไม่รู้
อันนี้คือเกมเก้าอี้ดนตรีค่ะ
กติกามีอะไรบ้างคะพี่
กติกาก็คือว่าใครอยู่ได้ถึงคนสุดท้ายคนนั้นก็เอาไปเลยห้าร้อยบาทค่ะ
อ่า
Been longing for this day for a full year now. Can hardly believe it's here. Been trying to make the days go faster somehow, but no chance of that, my dear.
รอบตัดสิน
Like life is pulling my leg, days gone snailing by, slower than ever before. Present an opportunity.
นั่งคนเดียวไม่แบ่งใครนั่งคนเดียวไม่แบ่งใคร
ห้าร้อยบาท
To work on my patience. But now the years past and I don't have to wait no more. It's Christmas Day. Christmas Day.
ผู้ชายเสียงกรี๊ดดังกว่าผู้หญิง
สู้ๆนะ
I'm sneaking down the stairs to where our tree is at, to see what Santa Claus has brought. There's a red and green parcel, the label reads Marcel. I wonder if it's what I thought.
Oh, it's Christmas.
เมฆได้ห้าร้อยค่ะ
เกมต่อไปนะคะเป็นการเหยียบลูกโป่งแต่ว่าจะบอกเลยว่า
หน้าไม่
เราไม่เล่นเหมือนเดิมเพราะว่ากลัว
ได้พัดลมขนมแล้วก็เงินสองร้อย
ห้ามโดนห้ามโดนตัวกันนะกติกา
ห้ามเตะต่อยกันนะห้ามตบตีกันนะ
ห้ามมองข้างหลัง
It's gone snailing by, slower than ever before. Presenting up.
เดีย
All my
ทำให้รู้ว่าเด็กบางแสนเป็นไง
But now the years passed and I don't have to wait no more. Have to wait no more. It's Christmas Day. Christmas Day. The best day of the year. It's come again, my dear.
เล่นแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ทำได้
นี่
นี่ค่ะสองร้อยกับรางวัลค่ะ
เย้ตอนนี้นะครับถึงขั้นตอนการจับของขวัญแล้วนะครับทุกคนตื่นเต้นมาก
ให้เรารอ
น้ำใครน้ำใคร
ยัง
มันเป็นเบอร์อะไรวะ
อยากได้ของแตงเพราะว่าแตงเป็นซี อี โอรวยแบบเป็นสิบล้านแล้วนะคิดว่าน่าจะเอาของดีมาจับถ้าของไม่ดีคงแย่อะได้แล้วนะคะนี่
เบอร์ยี่สิบเอ็ด
อุ้ยนี่
เอ้ยน่ารักเอ้ยอีกตัวหนึ่ง
นี่อ่า
ปากยาว
สีของใคร
เฮ้ยโอ้ยแตงก็
ไม่ใช่
ของแตงว่า
อยากได้ของแตงอ่ะ
เออ
แตงแตงเป็นไรอ่ะแกะเลยใช้เลย
เขาบอกว่าดีมากแต่กล่องไม่ดีแต่ข้างในดีมากเขา
หรือเปล่า
จริงเหรอ
อุ้ย
ไม่ทองบางมัน
นี่ของจริงของจริง
นี่มันต้องเป็นไฟส้มนะเนี่ยเปลี่ยนเปิดให้เปิดให้อุ้ย
ใช้เลยใช้เลยพี่บอยสวยมากพี่บอยสวยมาก
ทุกคนครับผมตอนนี้เห็นปะคืองานยังเริ่มอยู่ตอนนี้เวลาประมาณตีสามแล้วนะครับทุกคนตังก็กำลังจะกลับบ้านจริงๆแล้ววันนี้ต้อง reaction แค่มากับเพื่อนด้วยคือฟลุกอะเขาหลับคือหลับง่ายมากคุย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 อยู่เงี้ยฟุกหันไปปุ๊บหลับเลยแล้วก็มันเขาก็เล่นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะหมาป่าซึ่งกูก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นไงก็เลยเล่นไม่ได้ทุกคนเออทีนี้กำลังจะกลับแล้วนะครับขับรถกลับชลบุรีทุกคนแต่ว่าไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์นะครับไม่ต้องกลัวนี่ปัดแก้ม
The next day.
ทุกคนครับ Good morning นะครับจะบอกว่าตื่นแล้ว แล้วก็เมื่อวานสนุกดีนะครับ ปกติไม่ค่อยได้ไปปีใหม่ที่ไหนเท่าไหร่ แล้วก็ไว้ครั้งหน้าจะถ่ายรูปอีกถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ Happy New Year นะครับทุกคน เดี๋ยวมี happy หลายรอบเลยแหละ เพราะว่าเราชอบปีไง เฮ้ย happy ไง ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกิ๊งกิ๊งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ